สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Brawl Stars กับ brawler ที่มีชื่อว่า ดราโกนั่นเองนะ โดยดราโกเป็น brawler ระดับ Legendary นั่นเอง โดยดราโกนั้นเป็นระดับ <laughs> ด้วยระดับ Legendary ตัวละครสายแท้งนั่นเองนะ เดรโก ดราโก เดลาโก <laughs> เดลาโก ดาลาโก ไม่ไม่เดรโกนั่นแหละ หรือเดรโก เดรโก โกโก้ คือค่อนข้างจะเถียงกับไอตัวของเดรโก้อยู่นะทุกคน เพราะว่าเหมือนกับด็อกเลยอะชื่อมันออกเสียงแบบค่าคล้ายๆกันแต่ด็อกนี่มัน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 ค่อนข้างจะผิดผิดผีมากๆนะคืออันนี้ด็อก แต่อีนี่ ดัก มังกรดัก <laughs> ดูมัน ดูมัน โอเคสงสัยไม่ยอมแก้นะ โดยตัวของเดรโกนั้นก็จะมีการพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหน่วยนั่นเองนะ เวลตันนะ ส่วน damage จะอยู่ที่ พันสี่นั่นเอง แล้วก็จะมี damage เสริมจากระยะสูงสุดนั่นเองนะ ตัวนี้มีความสามารถพิเศษเนอะ ก็คือหากตีระยะสูงสุดของพี่แกเนี่ย จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเป็นสองเท่านะทุกคน สองเท่าก็คือถ้าเราความเสียหายเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า เช่นตอนเนี้ยมีความเสียหายพื้นฐานที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ก็จะเป็นระยะสูงสุดก็จะเป็น สองพันหกร้อยหกสิบ นั่นเองนะ เออ แบบเนี้ย ส่วนความเร็วการดูศูนย์คือเร็วนะ ระยะก็คือกลางๆนะทุกคนก็ลองเล่นแล้วก็มีความโอเคอยู่ ส่วนซูเปอร์จะมีว่ามังกรฉายเดี่ยวนั่นเองนะ โดยเจ้ามังกรฉายเดี่ยวเนี่ย เมื่อกดใช้เนี่ยจะเปลี่ยนร่างเป็นมังกรและเปลี่ยนการบรรจุกระสุนด้วยนะ คือปกติมันจะเป็นกระสุนสามนัดใช่ไหม อันเนี้ยมันจะกลายเป็นกระสุนแบบคล้ายๆ พวก พวกตัวอะไรวะ อะไรวะ ลืม แอมเบอร์ อะไรเงี้ย นั่นเองนะ ส่วนความเสียหายก็ประมาณนี้นั่นเองนะ ต่อวินาทีนะ มันเป็นความเสียหายต่อวินาทีเพราะมันเป็นเบาๆเนาะ ระยะกลางเหมือนกับตัวของล่างต้นเลยนะ แล้วก็ความเร็วกันก็ที่จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือข้อดีของตัวละครตัวนี้นะ และความเสียหายลดลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นสายแท้ง แล้วก็มีคุณสมบัติเสริม เมื่อโดนความเสียหายจะได้รับซุปเปอร์นะ นี่คือแบบความสามารถนี้ถอดออกได้ไหม โกงมาก มาดูกันที่ gadget แล้วก็ star power นะ อันแรกถุงมือ After Shock After Shock เออ นั่นแหละ สำหรับไอ้นี้ก็คือเมื่อกดใช้งานการโจมตีทำให้ศัตรูอยู่บนอากาศเป็นระยะเวลาสั้นๆเลยนะ ก็คือกดใช้แล้วศัตรูจะถูกยกลอยขึ้นนั่นแหละ เออ ส่วนอันที่สองนี่ signature ป่ะเนี่ย โอ้โห ปราการสุดท้ายเออโดยเจ้าเดรโกเนี่ยมันจะมีความสามารถโคตรน่าเกลียดน่ากลัวเพราะไอ้ gadget นี้แหละก็คือเมื่อ เมื่อพลังชีวิตของเดรโกไม่สามารถลดได้ต่ำกว่าหนึ่งพลังชีวิตเดรโกไม่สามารถลด ต่ำได้กว่าหนึ่งเป็นระยะเวลาสองวิ พูดง่ายๆทุกคน คือเดรโกจะไม่ตายนะเป็นระยะสองวินาทีถึงจะถูก damage มากแค่ไหนเขาก็จะเหลือเลือดหนึ่งเป็นระยะเวลาสองวินั่นเองเดี๋ยวไปดูในเกมที่ได้เห็นภาพรวมมากขึ้น Star Power ก็จะมี เปิดอะไรพบจุดอ่อนนั่นเองโดยความสามารถง่ายเมื่อครบห้าวินาทีเดรโกจะโจมตี เมื่อโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย ศัตรูคนนั้นจะติด mark นะซึ่งทำให้โดนความเสียหายแรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเป็นระยะเวลาห้าวินั่นเองนะ เอออันนี้ก็คือเป็น Star Power เลือกนะส่วนอันที่สองนี่เป็น Star Power เกียร์นะคือมังกรลอกคราบเองนะโดยความสามารถง่ายๆนะก็คือเมื่อเดรโกใช้ซูเปอร์เนี่ยมันจะทำให้เดรโกฟื้นฟูเลือด ทันทีนั่นเอง คือฟื้นฟูเลือดนะ โอเค ส่วนสิ่งที่ควรรู้ก็คือเดรโกเมื่อ อันนี้คือเดี๋ยวค่อยไปพูดในเกมแล้วกันโอเคนั้นเราเล่นในศึกชิงอัญมณีในด่านป้อมอัญมณีนี่แหละ แล้วก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห ปวดมือมากโอเคโดยการโจมตีของเดโกก็จะประมาณนี้นั่นเองนะแทงด้วยกีตาร์ไปเลย ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามาจะเจอบอทนะทุกคนเนื่องจากว่า เลเวลตัวละครมันไม่ได้สูงขนาดนั้น กายร่าง กายร่างอันเอามากรลอกคราบมาก็จะมีรีเลือดนะทุกคนนี้ก็ เป็นหนึ่งนี่นี่มันจะคล้ายแอมเบอร์เลยแอมเบอร์อ่ะและนี่คือความโกงของมันนะอ้าวเมื่อกดกายร่างเกิดอะไรขึ้นยีกระสุน นี่แหละความเกรียนของมันคือถ้ามันมีกายร่างเรื่อยๆเป็นไปไม่ได้ที่เดโกไม่จะ ดูดูดูมัน ถ้าเดโกได้กดกายร่างเลยก็จะแบบรีกระสุนใช้เรื่อยๆนะกด gadget อีกเอากด gadget บ่ติด เมื่อกี้กด gadget แล้วนะแต่กด gadget ไม่ติดอะ ตามอย่างที่บอกนะฮะยังไม่ได้เห็นภาพรวมของ gadget อันนี้ก็ ย้ำ มากโอ้โห แล้วกายร่างแล้วด้วยนะ เสียกายร่างฟรีทุกคน เอาจริง skill กายร่าง ต้องรีบอัพขนาดนั้นไหม เรโกอึด ทกทน ไม่เกรงใจใคร ยิงไปเลยแรปเตอร์เรนเจอร์ นี่เลือดหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเลือดหนึ่งนี่เหลือเลือดหนึ่งเห็นไหมทุกคนมันจะเหลือเลือดหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็กลายร่าง ไปต่อแบบ มั่นใจ โอ้ฟ้าร้องอย่างเดียวเลย แน่นอนว่า ฝนก็ตกทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา เคเมสนั่นเองนะ เออ นี่ ส่วนภาพลงของ Star Power หนึ่งก็อาจจะไม่ได้เห็นกับแกดเจิตอีกอันหนึ่งนะ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะลองมาใช้ให้ทุกคนดูนั่นเองนะ โอเค เราก็จะมา พูดถึงนะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันมีความโกงความเก่งยังไง นี่คือตัวละครตัวนี้ก็จะพูดถึงตัวแพ้บ้างนะ คือค่อนข้างคลิปเราค่อนข้างจะไม่มีสาระนะ เราขอมีสาระสักคลิปหนึ่ง สำหรับเดรโกเนี่ย สำหรับมุมมองที่มานะ จะพบแพ้พวกตัวละครที่มีความสามารถ ในการกันการเข้าหาได้ เช่นพวก เกล บี บี พวกเกล พวกตัว slow อะทุกคน พวกตัว slow เนี่ย ตัวนี้คือเกลียดมากนะ เดรโกอะ เกลียดพวกตัว slow มาก พี่แกไปเจอกับตัว slow นะ อย่าให้พี่แกได้เจอตัว slow นะ ไม่งั้นเล่นลำบากอยู่พอสมควรนะ คำแนะนำจากผู้เล่นเดโกมากกว่าหนึ่งตา เล่นมากกว่าหนึ่งตาจริงๆอ่ะ ในจอจริงๆต้องกด gadget ด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากมันคือบอทนะฮะ ก็เลยไม่ไม่กด gadget กด gadget เลยจอดนะจุดๆนี้เดี๋ยวมัน ถูกเบิร์ดตายอีก รีเลือดสักหนึ่งวิ แล้วก็รอตอดไม่ได้ แล้วถามว่าเดโคมันหยิบไปชนะตัวอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสามารถหยิบได้ทุกตานะ ยกเว้นตาที่มีไม่มี object นะทุกคน ตาที่มี object เดโคเล่นยากลำบากมาก เอาดีๆ เป็นตัวที่พึ่ง object ถีบมากๆนะ ถ้ามีมี object นี่อย่าหาเล่นนะเดโกเนี่ย ห้ามเล่นเด็ดขาดนะเดโกที่ถ้าด่านนั้นไม่มี object อะ แล้วก็ ไม่ควรเล่นในด่านที่ ที่ว่าตัวเองไม่ถนัดด้วยนะอืม แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เล่นเดี่ยวๆได้นะ ค่อนข้างจะเก่งนะคนแต่จงจำว่าเดโกนะก็มีตัวแพ้ทางชนะทางฉันคุณอย่าไป first นะ คือเดโกช่วงนี้มันกดเปิดได้ไหมคำตอบคือได้นะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำขนาดนั้นนะทุกคน อันนี้สุ่มเจอบอทประเดิม โอเคสำหรับเดโกเนี่ย ถ้าเล่นใน rank เนี่ยสามารถเปิด first ได้นะ ในบางด่านนะทุกคนในบางด่านเนี่ยสามารถเปิดก่อนได้ตูดได้เลยนะ เพราะตัวมันเก่งมาก คือตัวมันออกแบบมาได้เวอร์อะ คือทั้งตีแบบแรงสองเท่าอะ คือเป็นแท้งถ้าเล่นดีๆอะมันตีแรงมากๆนะ แล้วก็คือเดโกอะถ้าไม่ใช่อยู่ในร่างกายร่างอะ โคตรจะแพ้ตัวระยะไกลเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าทั้งสองร่างเดโกยังไงก็แพ้ตัวระยะไกลนะ แต่ก็จงจำไว้ว่าเดโกนั้นมีความสามารถในการ เปลี่ยน damage กลายเป็นซูเปอร์นั่นเอง เปลี่ยนความเสียหายกลายเป็นซูเปอร์นะ ก็เป็น skill หากินพี่เกอะ skill หากินหลักๆเลยแหละ ข้อดีคือ ร่างร่างกายนี้กันตัว burst นะ เพราะว่าลดความเสียหายอย่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อาคิดสภาพนะตัวไหนมันลดความเสียหายถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ไอ้นี่บ้างอะโดยแบบเป็น skill แบบ passive income เลยนะ มีทั้ง damage แล้วก็ความอึดอะ คิดสภาพนะ เช่น โร โรซ่าเนี่ย กลายร่างอาจจะแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้มีความเร็ว movement เพิ่มขึ้นนะ ถ้าไม่ได้เอา hypercharge ไปอะไม่มีความเร็วมามาเอี่ยวนะคน ฉะนั้นเดรโกก็คือตัวที่เก่งระดับต้นๆ top ๆนะ เพราะว่ามัน วิ่งเร็ว ระยะกลาง แล้วก็อึดตายยากเลยนะ มีความสามารถเพิ่มความอึดตายยากเข้าไปอีก ยิ่งไปเล่นกับตัว roam ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูอะ แบบพวก roam ฟื้นฟูแบบจ๋าๆเลยแบบไบรอน คิสอะไรอย่างงี้ ไบรอนคิสโปโคเนี่ยก็คือเก่งนะ เก่งแบบเก่งเวอร์มาก โดยตัวละครนี้จะสามารถ combo ได้บางตัวละครนะ พวกตัว heal จ๋าๆ เช่น พวกไบรอน โบโบ ไบรอนอะไรไบรอนโปโคคิสเนี่ย สามตัวนี้คือเก่งมากนะ combo กับเดรโกได้แบบง่ายๆ แบบง่ายๆเลยอะ โดยเดรโกก็เป็นหนึ่งใน Legendary ที่เก่งนะ แล้วแต่ว่ามันเป็นตัว Legendary อะถ้า Legendary ตัวไหนไม่เก่งก็เช่นเชสเตอร์แล้วกัน น่าจะไม่เก่งตัวเดียวหรือเปล่า เพราะว่ามันเล่นยากนะ ไม่ใช่มันไม่เก่งไอ้คนเรียกว่ามันอ่อนที่สุดในระดับ Legend แล้วกัน Legend อ่ะมันอ่อนสุดแล้ว ใน patch แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ รู้สึกว่าจะสาธยายตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่สำหรับคลิปนี้ก็ bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้า